สวัสดีครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เราคงได้ยินเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กันมาเยอะมากเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เบื้องหลังความสามารถที่ดูเหมือนกับเวทมนต์ของมันเนี่ย จริง ๆ แล้ว เอ ไอ มันทำงานยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คือมันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับที่จู่ๆคอมพิวเตอร์ก็สามารถเขียนอีเมลโต้ตอบได้แบบเนียนกริบ สรุปบทความยาวๆให้เราได้ หรือบางทีก็ถึงขั้นแต่งกลอนได้เลย มันทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน คำตอบของคำถามที่ว่าเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย มันคือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เรียนรู้ โดยมีต้นแบบหรือแรงบันดาลใจมาจากการทำงานของเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมองของคนเรานี่เอง เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ในส่วนแรกนี้เราจะไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ ที่คอยขับเคลื่อนให้ เอ ไอ สามารถสร้างสรรค์ข้อความต่างๆ ออกมาได้ เครื่องยนต์ที่ว่านี้ในทางเทคนิคเราเรียกว่า Large Language Models หรือที่เรียกกันย่อๆว่า แอล แอล เอ็ม ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือสมองกลที่อยู่เบื้องหลังแอป เอ ไอ ทั้งหลายแหล่ คอยทำหน้าที่ทำความเข้าใจภาษาของเรา แล้วก็สร้างข้อความตอบกลับที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆขึ้นมา ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น จี พี ที โฟร์ ที่ดังมากๆ PaLM สอง ของ Google หรือว่า Llama จาก Meta ทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างของ แอล แอล เอ็ม ที่กำลังมีบทบาทสำคัญในโลกของเราตอนนี้นั่นเองค่ะ แล้วให้เห็นภาพว่ามันทรงพลังขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้าน โอ้โห นี่คือจำนวนพารามิเตอร์ หรือจะเรียกว่าเป็นปุ่มปรับความสามารถของโมเดลอย่าง จี พี ที โฟร์ ก็ได้ครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลจนเรานึกภาพตามแทบไม่ออกเลยทีเดียว แล้วไอ้เจ้าปุ่มปรับจำนวนมหาศาลขนาดนี้ มันทำอะไรได้บ้าง ก็คือทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้โมเดลสามารถทำงานเกี่ยวกับภาษาที่ซับซ้อนมากๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ การเป็นคู่สนทนาอัจฉริยะ หรือแม้กระทั่งการแปลภาษาที่ทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ โอเคครับ เรารู้แล้วว่าหัวใจของมันคือ แอล แอล เอ็ม ทีนี้เราจะลงลึกไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไปดูพิมพ์เขียว หรือสถาปัตยกรรมที่ทำให้ แอล แอล เอ็ม พวกนี้มันทรงพลังขึ้นมาแบบก้าวกระโดด กุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เลยนะครับ ก็คือสถาปัตยกรรมที่มีชื่อว่า Transformer ครับ มันคือพิมพ์เขียวพื้นฐานที่โมเดลภาษาเก่งๆ ในปัจจุบันเนี่ยใช้กันแทบทั้งหมดเลย คือต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมี Transformer เนี่ย เราก็มีสถาปัตยกรรม เอ ไอ อื่น ๆ นะครับ อย่าง ซี เอ็น เอ็น ก็จะเก่งเรื่องรูปภาพ หรือ อาร์ เอ็น เอ็น ที่เก่งเรื่องข้อมูลที่เป็นลำดับอย่างข้อความ แต่สิ่งที่ทำให้ Transformer เป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเลยก็คือ โครงสร้างแบบตัวเข้ารหัสตัวถอดรหัสของมันครับ ที่ทำให้มันเข้าใจบริบท และความเชื่อมโยงของคำในประโยคได้ลึกซึ้งกว่าเดิมมาก ๆ เอาละครับ เรามีเครื่องยนต์คือ แอล แอล เอ็ม มีพิมพ์เขียวคือ Transformer แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ยังไง เรามาดูแก่นของกระบวนการนี้กันครับ กระบวนการที่ว่านี้เราเรียกว่า Deep Learning หรือการเรียนรู้เชิงลึกครับ ถ้าเปรียบ L L M เป็นเครื่องยนต์ Deep Learning ก็คือเชื้อเพลิงที่ทำให้เครื่องยนต์นี้ทำงาน และฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ นั่นเอง ใน Deep Learning เนี่ย มันจะมีวิธีการเรียนรู้หลักๆ อยู่ สอง แบบครับ แบบแรกเรียกว่า Supervised Learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน นึกภาพง่ายๆ เหมือนเราอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วมีเฉลยคำตอบให้ดูไปด้วยเลย ส่วนอีกแบบคือ unsupervised learning หรือแบบไม่มีผู้สอน อันนี้จะเปรียบเหมือนการปล่อยให้ A I ไปสำรวจข้อมูลกองมหึมาด้วยตัวเอง เพื่อหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ คล้ายๆ กับการที่เราไปเดินสำรวจเมืองใหม่ๆ โดยไม่มีแผนที่นะครับ การเรียนรู้แบบมีผู้สอนหรือ supervised learning เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรองอีเมลขยะในอีเมลของเรา ระบบตรวจจับทุจริตบัตรเครดิต หรือแม้กระทั่งระบบสแกนใบหน้าในมือถือ ทั้งหมดนี้คือผลจากการฝึก A I ด้วยข้อมูลที่มีคำตอบที่ถูกต้องกำกับเอาไว้แล้วทั้งนั้นเลย ส่วนแบบที่ไม่มีผู้สอนหรือ unsupervised learning จะมีพลังมากในการค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน มันสามารถจัดกลุ่มลูกค้าที่มีพฤติกรรมคล้าย ๆ กันได้เอง หรือช่วยดึงเอาเฉพาะคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด ออกมาจากข้อมูลที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้โดยอัตโนมัติเลยครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ เราจะมาดูกันที่โครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ที่ทำให้ Deep Learning ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ หรือก็คือโครงสร้างที่เปรียบได้กับสมองของ A I นั่นเอง โครงสร้างที่ว่านี้เรียกว่า โครงข่ายประสาทเทียม หรือ Artificial Neural Networks ที่เรียกย่อๆว่า A N Ns ครับ ชื่อก็บอกชัดเจนเลยนะคะว่า แนวคิดหลักของมันมาจากการเลียนแบบการทำงานของเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมองของมนุษย์เราจริง ๆ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ การทำงานของมันก็คือข้อมูลจะถูกป้อนเข้าไปที่ชั้นแรกสุดที่เรียกว่า input layer จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งต่อไปยังชั้นที่ซ่อนอยู่ หรือ hidden layers ซึ่งเป็นส่วนที่ทำการคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนที่สุด และสุดท้ายผลลัพธ์ก็จะถูกส่งออกมาที่ชั้น output layer ครับ แล้วพารามิเตอร์ ร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้านตัวที่เราคุยกันตอนแรก มันอยู่ตรงไหน มันก็คือค่าต่างๆ ที่อยู่ในเซลล์ประสาทของชั้นที่ซ่อนอยู่นี่แหละครับ ระหว่างการฝึกฝนเนี้ย เครือข่ายจะค่อยๆ ปรับจูนค่าพวกนี้ไปเรื่อยๆ คล้ายๆ กับการที่เราค่อยๆ หมุนปุ่มหาคลื่นวิทยุให้ชัดที่สุด เพื่อให้คำตอบที่ได้ออกมาแม่นยำที่สุดนั่นเองครับ ยิ่งมีปุ่มปรับหรือพารามิเตอร์เยอะ ก็ยิ่งเรียนรู้เรื่องที่ซับซ้อนได้เก่งขึ้น เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มาประกอบร่างเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเทคโนโลยีนี้มันเข้ามาอยู่ในโลกของเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปภาพทั้งหมดได้แบบนี้เลยครับว่า สมองเทียมหรือ เอ เอ็น เอ็น ใช้กระบวนการ Deep Learning เพื่อเรียนรู้จากข้อมูลมหาศาล โดยมีพิมพ์เขียวที่ชื่อว่า Transformer เป็นโครงสร้างพื้นฐาน จนในที่สุดก็วิวัฒนาการมาเป็น แอล แอล เอ็ม หรือเครื่องมือทางภาษาที่ทรงพลังอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แล้วในชีวิตจริงล่ะครับ เราเอามาใช้อะไรกันบ้าง โอ้โห เยอะมากครับ ตั้งแต่การเป็นพลังขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังแชทบอทอัจฉริยะ การช่วยคิด ช่วยเขียนคอนเทนต์ต่างๆ การแปลภาษาแบบเรียลไทม์ ไปจนถึงการสรุปเอกสารที่ยาวเป็นสิบๆหน้าให้เหลือแค่ใจความสำคัญได้ในพริบตา และแน่นอนว่าอนาคตมันยังไปได้อีกไกลเลยครับ ยิ่งเทคโนโลยีที่เป็นรากฐานอย่าง Deep Learning พัฒนาไปข้างหน้ามากเท่าไหร่ ความสามารถของ แอล แอล เอ็ม ก็จะยิ่งก้าวกระโดดขึ้นไปอีก ทำให้มันสามารถทำงานที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนน่าทึ่งได้เลย สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า ในเมื่อสมองกลพวกนี้มันฉลาดขึ้นทุกวันวันๆแล้วงานชิ้นต่อไปของมนุษย์ ที่มันจะสามารถทำได้ดี เทียบเท่า หรืออาจจะดีกว่า คืออะไร นี่คือคำถามที่เราทุกคนคงต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ